เตรียมบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องอีซึงซีเดตำบักหุ่งครับท่านผู้ชมครับ นะฮะ นี่เรามีถั่งเช่า เห็นไหมเศรษฐีด้วยนะครับแล้วก็กาแฟถั่งเช่าเศรษฐีด้วยนะครับในพิธีบวงสรวงภาพยนตร์นี้นะฮะ เป็นไงครับ พิธีบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องอีซึงซีเดตำบักหุ่งครับ <laughs> ตอนนี้เรารอเวลาครับรอเวลานะฮะ เราบวงสรวงกันที่ สถานีโทรทัศน์ เอ็ม วี ที วี ครับท่านผู้ชมครับ ที่ เอ็ม วี ที วี ครับ นะฮะ เรื่องตำบักหุ่งครับ ตอนนี้ นักแสดงสมทบ นักแสดงรับเชิญมาสมทบกัน เยอะเลยครับหลบแดดกันอยู่นะฮะตอนนี้หลบแดดรอเวลา วันนี้ฟ้าฝน ดีครับตอนนี้พระอาทิตย์ทรงกลดด้วยนะฮะ ทางนี้ อุปกรณ์ถ่ายทำของเราอยู่ทางนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
มองก็ไม่รู้นะอยากจะให้ลูกตาม
นะ พี่เม้งครับ พี่ยังครับ นี่ตัวล่าสุดนะครับตัวล่าสุดนะ เอส เอฟ เอส นะฮะเซเว่นนะครับตัวนี้นะครับ